สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีทุกคนว่นสบายดีปันได,ดขาดขาดให้ใหายไปเดี๋ยวลงคลิปประมาณามาประมาณอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ข่ายา <laughs> เปเลยค่ารหบบาข่าพักพรมืนอี้กะสิไปรอตลาดพี่น้องสบายดีทุกคนมื่อี้กะแมนวันอังคารเนาะวันที่สิบสี่ <คน S 1> ที่สิบสา,สามสิไปรอตลาดนนดป้าหนาวก็จืดแทะ นาจ้ก็จืดเป็นน้ำสีกอกเาบอกอน,นี่แม่วันอังคารจงโมงหรือเล่าสีมวงสีหม่งะสีมงสีสีผาสีม่งสีสีผานาทีพี่น้องสักคมกับสิเปร์เราใจายตลาดซื้อของกินเนาะไปซื้อ้ของกินพี่น้องไปซื้อแนวกินมาไหวใส่ตู้ใสเ่เพืออะไรใส่ตู้เย็นว่างหันนะสิไปยามต้งแต่ว่าเขาจะลากยามก่อน ก็เลยบัดดีไปยามต๊ะมื่อคืนนีพ้นตกเมื่อคืนนีพ้นตกแห่งพี่น้องหนำมากเจ้าก็เลยอยู่โต๊มสกีว่าสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าสิมาถ่ายคลิปรอตลาดเนาะไปซื้อของกินแม่สักีบอกว่าไปหาซื้อของกินบ่ไว้กินในเด้ก็สิไปรอซื้อของกินน้อพี่น้องไปไอพี่เนี่ะแนวสายคลิปไปพี่น้องอยู่กันสถานตอนอีกอะต้นอีกอ่ะลักษียงยางไปอยู่กันเพื่อนไก <ป S 1> ่ไก <ป S 1> ่กับตลาดเืุยกันนะ <t omat Maria> แดดแห้งพี่นอ้องนี่อยู่หน่าตลาดสีแยก็กฝากมาดูฮะซีแย็กบันหวัวเยงปากมาข้าจากข้าวให้ปู่ที่บ้านอ,อะไปยางอ๋คือ,อยางแดดเลยสิไปนนเนาะไปซื้อห้องกินซื้อเพื่ออะไรมีซื้อของกินพี่เนาะหมูมีว่นนี้มีสีหมูทานวันม,ม,ม,มี้หมูปีน้ำไปดึก คุณบคุณบ่าวาน่คุบานตัดออกไรตัดตาลตัดม่ใช่ตัวขอยเดี๋ยวพี่น้องชเปิดตัวว่าสิเป็นยามโตสกขีบวขี่รถไปมาอรทัพท์ว่าสิเป็นยามโตอะารเขาจะรากักยามอะไรเงินไหนหาบ้านก่อนนะเขาจะยามก่อนเลยได้อยู่บ่ได้พี่น้องนี่ตลาดนัดยางมาไกลจ้าเดี๋ยสซื้อขงกินเนาะอือคือแดดไอือใช่ด รอไทยสดดเอาหอนซาไกแกหุนเนาะ็แดดอะรมาทานอนอานาปี๋ย์เ็มันนางกุโง๋อยบวตายเบ่ายเนี่ยงยาง่าเอิมากในนี้น่ะเนียหอนมือชื่อป่ะแหล่นี่มา งก็มีเบอกเอามาทานหวานเรียนหวานด้อคาณเด้อเุาพรองนสาวผัดมีหนุวผัดกจไปพคขนมเเป็นเพื่อนเอานี่ใส่มันเยอะจังเ เอานีออ S S ่นาัทนึงเอานี่อันนึงก็ได้เไนะเท่าไรสพูดนะบใบรบนก็บใไ้จั่คือใพันบ้าจะผ่านกบไม่ไร้เนยงพูดไดเท่านั้นสองตุดเจขันันนี้หกสิบสี่ซ้มาสาหา เมาวันเจวัาแจกเงินวะพี่ได้ไปพันจีบแจกเงินเดินนับใจดีคนชิปสี่พันหน่งพันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปเก้าเิิบสองสิบสามิส่เบอร์อะไรเงินอยนเปิดไเอะะ พันว่ี๊าิพกเจ็ดแปดิเก้าสามสเอสสมสองสาี้าสหกสเจดเก้าสสิ่าอสสี่สเจ็ดสามเก้าอันนี้ก็ไปซองพันเดียสินนอะสามเก้าีอสีสองสามผู้ีหารสามพันประมาณเ าพันกีบสิบบาทท้องท้อสิบบาทะอันนี้ท้องแคนบหนสามสามเอ้าบาทกับสิบพันเดี๋ยนี้นะสีสิบบาทเออเอาขนเด้อเอากนีัวได้บหอเากสิบพันเด้อจ้าบนจดแดเกาสิบสามสามเจ้าสิบเบิร์ะเงินนะ หัวน้ำหอไเบ้ลอน้ำไปน้มาสิเบิดลและครบจะครบบบทานสุดแยะกินแเอาหอดโลสามเจาโลกบอกมาติดไหมจะกินบังงะไนี่บังงะนะบุ๊ซึ่งนี่อังุนกดีโลเท่าไหร่โลหาซิโ้โล่ละอ่อ หน้อโรตสหาพันยักบาทหาสิบาทหัแอปเปิลโลตหาสิบาทเฮลยนปลาลจ้ะมาเพียน้องกองเพียแผงจะงินอน้ำกะติหนึ่งเงินพอหนึ่งสองสามสีหาหกเจ็ดหนึ่งสอสาสี่หาหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าชิหเด้พอย่อเอาเอาแอปเปิลมาค่ะอเปินาะแอเปแซบได้ พี่สิก่อนหมักนึงจริงจริงใช่ไหตัวว่าเน่หาผัดจุกอะไรเงี้ยไปแล้วผัดขีมไปล้รายเนาะคืออกเด้งพอเลือกเอองอนหมาเน่าด้อไม่จะเสดวกนฮหงายคนหนานแบอเดามีี่สิเบิร์ใช่คนเหม่อเนาะงินนาูล้วนักดูิ นี่ะเนี่ยเอเนี่ยไตุ่เหอเอต่เลือเองหาไรบานนะเอารมันแทบเอามากๆลายๆลายดำๆนั่นแบไม่ขาตัวยักตัวยักษ์ไม่ขะนะแทนจะคล้ายไหดูว่านะคือจะมีหวานิมเจ้ามาโลนะหาหมาหมาโลมีมีงเนีจ้าโลจ้าขี่เด้ อีมังหน่อยเปเออนี่ปล่าเป่ใช่มงดูดอกบานอะไรดำๆดูเออขอบใจลายเล็ดยังสีพันได้ยังซิเงินหาซิปเงินได้ลายเงินไม้ผันดีซื้อไปทานกินบอกเกมเพ่เต้นมังกรเ่ออะไพี่เนมังกรเล่เท่าไหร่มาก่อนรอิัอย สหาบาทสาสิบาทเนาะแม่ล่ะซื้อปพ้อมพายเมย์คนแม่มาทะเลเอืยม้ยหลอต้องมาทานาต้องมาีผ่านเลยต้องมาสีผ่านเลยปะมาซื้อเทียงกับแผ่อ่ะผีดิบะไพรพิกดิบ เงินบาทจะได้5 0 0นึงเ <c oughs> บิร์ตโต้เบิร์ตโต้2ยเงออินบาทอันนี้ไปหาพันหจหาพันกีบจาไปพันบาทไปควยกับหาใบก็ <c oughs> จะวั <c oughs> <c oughs> คว <c oughs> ควยไปข่วยะะป่าก็มีได้ท <c oughs> ปลาดุกปลาดุกเลยท้ ลูกนาอะไนะจยู่่ลูกนาลูกนาตลาดไอ้จไ้็ซื้อและ้อเลยค่ะโยกลืมอยาจะหมดนาคาดีเนาะก้องปีนอง ใหญ่อะไรดีอะไรสิ่ไดไทย่ัดไทยคนได้มากอาจจะงงจะมาคนจ๊งงเราเดิน่้ามั้งเรา้มาช้าหน่อยนะเกเกลือคนขายตุเปี๊คนขายบอลูกเลูกสาวกเ้ยาได้่เอไปซื้อิ่อีกนม่ากินเบียร์ กินอะไรไม่จ้างให้สื้อส่วสีเท่อไ่ส่วนเย็นน้หาเย็นกระจกใส่รถใส่นี่มะขาลายไปย่างปิ้นหนาเด้อพี่กินไว้จ้ะน,นะพี่อยากกินไหมอ่ะเ <c oughs> บิ่งหนาคือมิ้นขี่ม,มีหนานี่อาหารเย็นเครื่องลูกศิลท่านดับปลาหมึกกระมีกระจกพี่จะเรียงเพียงนั้น่ะ ให้ไปเบิ่งนั่นด้วยให้เบิ่งกับแป้งน้ำแดงค่ะเบิ่งลิสติ้งมีเบิร์ตเกลือส้ำออกส้ำอ่างแผลบึกน้ำปลาน้ะเปอร์เราจะใส่รถนะคะจังนี้อันนี้คือน้ำยาปะพันหนงยาสาวผมยาสิพันเด้ยค่ะเบิ่งน้ำหอมอีกเลยได้จะเซ็นหอม งานอย่ให้รักเดือนยี่ดิปายสิบเทาของเขื่องเอาแค่บะเฮ้ยหาอันแกงข่าให้ด้วยแกงข่าสาหลานดิแมนลุกสีอ่ะตรงนี่แหละโอ้ว้า ดีพี่เนาะ FC ถามว่าเจะจะคล้องหานแหลกเพียงขึ้นตาคืองามเลยก็เจ้าว่ามาสือพี yeah, yeah. amentos, um, uh, to to ่อ่ะมมีคนมาแหลกเงินคนมาแหลกเงินสกีมาถ่ายเทอหนึ่งอ่าได้ๆเราคนดอกก็ได้เหรอแต่แต่ท้องเท่าไหร่นะบอกเคยสีเหลืองเลย ก็แหละตัวนั้นได้ตัวนี้สิตัวใดเสีตัวใดเสียมท่ม่ขาเนี่เบ็ดเบดกันได้เบ็ดเบ็ดหาาม่วันนี้เนาะด้วอันนี้เอ๊ะจังไรเริถ่ายก็มาถาเรื่ๆเกมากอ่ะ้าวเุกเลอ้งีบเลย่ะาอหาได้ไปหาซีบ้ ใบหาสิพันเดี๋พี่นอนองเงินจะคีบใบร้ายนะตามใบเดียวใบหาซิพันเงินจะคีบใบควยร้ายใบจนเบิด์าดาเนไ,ไมไคยเห็น,นว่าใบวยร้ายกับหยอดบนร้ายเลยฮะไปซื้อได้นะซื้อในโรตีนะซื้อในโรตี้ากินบนโรตีข้าเจียจัพัน อาะน,น,นตกสีมอปิ่งคนวาดได้แทง <c oughs> มันบุ่เลั้งะ่ัสซื้อบแตาบ่อยากนี่ยขนาดไอ้สีมีอย่นี้แหละอนซื้อของกินเมื่อไหรแม่ก็ซื้อเพ่้ว่ะเนี่ยหน, <c oughs> นู่าทานซื้อเพ่ว่ะยังไงเราบุคาคหายกับบุซึก

วว้ได้ก่อนจีโซ่ำทำด้วยจีโซ่ไอพี่น้องสางใหญ่เออยดาแล้วคลายใช่ปะเฮ้ที่พ่านกินแน่สืออไพี่ไอ้เลยนะใช่แล้นอนตัวขนาดอะไรหูยเงินเบิดละ ไม่ไ่มม่ชุดน้องแล้านหน่ะสื่อแลรานนะเครื่องนะออยนสื่อซอยเด้อมาสื่อซอยเด้อพี่น้องย่ตลานนัดมาสื่อยติการกันได้สาให้ดอกเขาต่หัวมาเลยสื่อซอยเด้อดา หมูไสกีนคอันนั้นพี่เนาะนี่วะชุดนอนสงก็มีสงบรก็มีชุดนอนแต่ไม่ได้ดอกัสออุงกินหาบราข้องกินได้แต่พักแต่หยาจ้างสื้อซื้อสเพื่ะไรเหรอื้ลอพักตวัดหลวกินบ่วะ่าะสมนสีบ่เน ค่าต๊ะจยกสมุก็อยากินซีมูแล้วเลยบ่มีเงินบ่มีกันกับบซืนะไดมในมะงเบิ่งตลาดนัดไปซื้อพี่เองมเนี่ยบมีกบกบีเื่ออนีกิ่นมีบ่แบนนห้ส่งระ่าแล้วนะระบางคนเดียวท่านซื้อเพียบอมีมั้อะไราไปซื้อนั่นปะ จีบ่ขจีกินหมดอือจะแนวซื้อแห่งเลยเดี๋ยวนี้นะตีดินไกาไปเบี้ยอะเลยเงินเอาไว้นะค่ะไว้ใส่มืออื่นเติมเน็ตเติมพี่จ้าเบอร์ขนาดอะไเงินเบิร์จีบห้าสี่สีให้มีเรื่องได้เท่านี้เลยพี่น้อง เ่าได้เบอร์แบเอ็นนะบองเบอ่แหลบเองตแล้วอ่ะนี่ได้เหรอจับเบอรอแหลบเบอกะ่อด้เอ้ยไม่ออกไมไปไมไปเห็นคนกัตามไปโลดเห็นคนกัตามไปโหลดบอจักเด้อเห็นห่าอู้มมังงามเลยนะ ล่าตัดสั้นล่าตัดสั้งใจวอกวันซื้อท้อลายท่านซีพ่<อ>คุณยายใจดีก็ไปซื้อลูกสีนแจกเพันว่าคุณยายใจดีเบ้อเงิงนบรรยากอะท่านอ่านตัวนี้ด้วยลูกสีนน่นท่านท่านเปลวสีนเด้ออ๋อตัวนี้ ประมาณนี้น้องบรรยากาศคนกับเมือนำละิบพันททยตะเวนสบายิบพันมาอ่างเอฟซีด้วนี่คือใบิบพันประมาณสองบาทเหรียญเงินสูงแฮ่เหรียญเงินสี่เก่าสามสี 3, ่เก่าสากหานี่แหละใ่เ้ย อ oui ันน mm ี nah, ้ก็ซื้อแล้วเอ้าซื้อนี่ซื้อซอยอารักเม้บรรยากาศอบบอันนี้แห้งพี่เนาะเหมอนเนี้ยก้าเอาใบเบี้ยเมียเมียเมียเราบอดิยินหรอบอดินยินบอกเลี้ยงปีแล้วแล้วก็แล้วก็ซื้อเพื่อไง อระานก็อะไพี่เนาะเดี๋ยวสิเป็นไรเงินให้เบิ่งยาไม่เกินตับ่เธอก็เกจิโรจน์่า mọi người có thể mọi người có thể mọi người có thể mọi người có สิ0พันสิบบวกสแปดเวสแปดบวกหาซาซิสามะอืมบวกซาสิสามบวกซิพักออันนี้กะ1ิบซีเนาะสึงหาดละวานอันนี้กะสิบผันกีอันนี้สหา หาหน่วยหนึ่งาพัอันนี้เธอเจ้าเจี๊บพันเลยบู่ะเบิดแสนแสนเกาพันจีบประมาณสองร้อยสซบบาทสองร้อยาสองร้อยสามสิบบาทบได้เพียงเลยสีนกับบดได้ได้ต่เครืองีนหลินนะพันใส่ปีกมาแล้วใส่ปีกมาแล้วไม่ใช่เนาะกาได้ประมาณ เลยสืบมาจิกมาจอยไปอันนี้เขาจะทานอันนี้แอปเปิลโลนึงก,กับมะเร็งพักเทียมพักหอมและะว้วกับมะพริกอันนี้ลูกสิ่งอันนี้หวานพี่น้องตอนนี้สักคีมกับมาแต่ที่เรสะทานแล้วเนาะเอาเครื่องที่ซื้อมากอะห้แม่แล้วแล้วก็ใส่ตู้ไว้ไว้เฮ็ดกินน,นะพี่น้องเนาะพักไม่หยาบมาจีซื้อสีงัวงมาให้แม่สักคีม แต่ว่ามันเบิดพี่น้องเส้หมูกับ,บ่ค่อยอยากเจี้ยแบบนั้นสักครีบ่ค่อยม,กมักเส้หมูถ้าว่าแกงกระดูกหมูเออกระดูกมันแกงใส่หน่อไม้นะ่ะได้อยู่พี่น้องสักครีมมักนี่นะแกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมนะูน่ะหมักแห้งพี่น้องสหรับคลิปนี่กับว่มีอย่างไรเด้อพี่น้องเด้อใส่เงินลาวบ่มีเงินบาทมีเงินบาทสองร้อยสักครีมประด้ใส่สักครีมเอาเงินกีบต่อตลาดเนาะโบติก็ซื้อเงินกีบเลยแต่ว่าคลิปนี้มาถ่ายคลิป ใส่เงินกีมาพี่น้องเบิรงนด้วยพี่น้องใบพันธุ์ใบคัวไอก็มีหนึ่งพันกีเต,ตอนอยังหน่อยอยากได้แต่ใบใบคว่วได้พี่น,อน <c oughs> ้องกาจะหายใบใหญ่เบอร์อ้าวอ,อยากได้แต่ใบคว่วได้ฮะเป็นเด็กน้อยฮะเพราะทำอะไรห,จหูจักเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็หจกูจักแล้วแล้วพี่น้องก็สิได้ประมาณนั้นเราจะเด้นว,ว,วิธีใส่เงินเนาะสำหรับคลิปนี้กับโบมี่ยังรลายเราจะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องคิมด,ด้วยจ้ยาเดยบาย